วันนี้ มาเริ่มต้นข่าวประชาสัมพันธ์ภายในกันก่อนนะคะ มาที่ความสำเร็จของงานวิจัยนะคะ ในการคิดค้นลวดลายผ้าลายโคระนะคะ จากอาจารย์คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาที่สามารถต่อยอดสู่การนำไปใช้งานจริงได้แล้วค่ะ สถาบันวิจัยและพัฒนานะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาได้นำผลงานผ้าลายโคระจำปาดะนะคะ จากนักวิจัยซึ่งเป็นอาจารย์คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาร่วมจัดแสดงในนิทรรศการของ อว.แฟร์ ปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งเป็นการนำผลงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์จริง หนุนเศรษฐกิจสร้างสรรค์และชุมชนท้องถิ่นค่ะ โดยสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะคะ ได้ร่วมนำเสนอความสำเร็จของผลงานวิจัยเชิงพื้นที่ผ้าลายโคระนะคะ ภายใต้โครงการผลิตภัณฑ์ที่ได้จากลวดลายโคระจากลูกจำปาดะนะคะ ซึ่งเจ้าของผลงานวิจัยได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จันทร์สมรผลบุญ อาจารย์ประจำคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะคะ ที่ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือว่าสกสวนะคะนำไปจัดแสดงในนิทรรศการของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือ อว นะคะ หรืองาน อว.แฟร์ สองพันยี่สิบห้า ณ จังหวัดนครราชสีมาในช่วงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะคะ เพื่อเผยแพร่และรายงานผลการดำเนินงานต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือผู้แทนต่อไปเนื่องจากได้มีความเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองนะคะ ทั้งนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีว่าคณะผู้บริหารจากสกสวนะคะ ได้ให้ความสนใจและสั่งซื้อลายผ้าโคระนะคะจำนวน เจ็ดสิบ ผืนเพื่อนำไปตัดใช้เป็นชุดยูนิฟอร์มของหน่วยงานนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของการนำงานวิจัยนะคะไปใช้ประโยชน์จริงอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ซึ่งในส่วนของผลงานผ้าลายโคระนะคะ จากลูกจำปาดะนั้นก็เป็น ผลงานที่มีแรงบันดาลใจนะคะมาจาก การใช้โคระหรือว่าเครื่องจักสานที่มาจากทางมะพร้าว อ่อนใบสีเขียวนะคะ เขานำมาใช้เพื่อห่อหุ้มลูกจำปาดะซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ เพื่อป้องกันหนอนและแมลงมากัดกินผลลูกของจำปาดะ งานวิจัยทั้งนี้นะคะ อาจารย์จันสมรนะคะ ก็ได้นำลวดลายของโคระที่มี signature นะคะ เป็นการใช้ทางมะพร้าวมาจักสานให้เป็น สิ่งที่ห่อหุ้มลูกจำปาดะนะคะ โดยใช้ความรู้ทางด้านศิลปะการออกแบบประกอบกับเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ ในการถ่ายทอดลวดลายจากธรรมชาติสู่ผลิตภัณฑ์นะคะ โดยเริ่มจากการศึกษาลักษณะโครงสร้างผิวของลูกจำปาดะอย่างละเอียดนะคะ ผ่านทาง ภาพถ่ายกล้องจุลทรรศน์และการวิเคราะห์ลวดลายธรรมชาตินะคะนำมาประมูลร่วมกับซอฟต์แวร์กราฟิกนะคะเช่นโปรแกรม Illustrator แล้วก็ Photoshop เพื่อสร้างลวดลายโคระนะคะที่มีความละเอียดสมมาตรและสามารถปรับขยายได้โดยไม่เสียคุณภาพนะคะพร้อมกับกระบวนการการวิจัยด้านสีจากธรรมชาติเพื่อให้สอดคล้องกับแนวคิดความยั่งยืนแล้วก็ทดลองการพิมพ์ลงวัสดุต่างๆนะคะซึ่งงานวิจัยในครั้งนี้ก็ได้นำมาใช้ร่วมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนดาลาปาเต๊ะนะคะที่เป็นกลุ่มผ้าทอมือนะคะซึ่งเขาก็ได้นำลายโคระนี้นะคะมาผลิตเป็นผ้าทออย่างประณีตและคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ท้องถิ่นนะคะจนสกสวก็ได้นำมาสนับสนุนแล้วก็คัดเลือกนำเสนอเป็นผลงานลายผ้าตัวแทนของภาคใต้นะคะเพื่อสู่สายตาในระดับประเทศต่อไปนะคะก็เป็นอีกหนึ่ง ผลงานวิจัยที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในเชิงการใช้งานจริงนะคะแล้วก็สู่การบูรณาการร่วมกับการทำงานเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นต่างๆในมิติอื่นๆนะคะซึ่งในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของในพื้นที่คนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลนะคะก็เป็นอีกหนึ่งที่สามารถมาสร้างรายได้ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้นะคะภายใต้การผลักดันนะคะร่วมกันทั้งในส่วนของนักวิจัยนะคะโดยอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจันทร์สมรผลบุญนะคะนักวิจัยจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาและการผลักดันนะคะสู่การเข้าสู่เวทีต่างๆโดยสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ
S K R U Connect จำไว้ให้ดีนะ S K R U Connect กันและใจ